สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับกลับมาพบกันค่ำคืนนี้นะครับทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารใหม่ๆอัปเดตล่าสุดหรือจะเป็นเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเรามีนัดกันทุกค่ำคืนนะครับมาเจอกับผมได้1ทุ่มถึง4ทุ่มโดยประมาณนะครับ วันนี้ก็มีเอาเรื่องราวของ Valentino Rossi นะครับพ่อหมอของเราเนี่ยมาอัปเดตให้ฟังนะครับถึงความเป็นไปถึงความคืบหน้าล่าสุดนะฮะหลายคนจับจ้องไป ที่สัญญาฉบับใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้ากับทีม SRT เนี่ยเป็นห่วงเป็นใยกันมาถามผมมาทุกวันนะครับว่าพ่อหมอเป็นยังไงกันบ้างจะไปต่อไม่ไปต่ออะไรยังไงวันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังแล้วก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังเช่นเคยนะครับแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องราวของพ่อหมอนะครับขออัปเดตข่าวล่ามาแรงนะครับสัก2ประเด็นให้ฟังกันก่อนดีกว่าข่าวแรกก็เป็นในเรื่องของนักบิดหมายเลข 29 ของทีมอาเปรียนะครับอังเดรีย เอียนโนเน่ต้องเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดซะจริงๆนะครับเมื่อตอนนี้นะรู้สึกว่าเหมือนจะโดนชงเรื่องนะครับให้ เพิ่มโทษแบนจากที่เคยได้รับอยู่นะตอนนี้คือ 18 เดือนเนี่ยขยายไปอีกถึง 4 ปีอันนี้อาจจะนะครับยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคือคนที่จะชงเรื่องนี้ก็คือเป็น องค์กรต่อต้านการใช้สารกระตุ้นโรคอะไรประมาณนั้นนะครับเขาจะเหมือนประมาณว่าจะมองว่าความผิดของเอียนโนเน่ที่เกิดขึ้นมันร้ายแรงมันไม่พอหรอกกับ 18 เดือนที่โดนแบนอยู่เนี่ยมันต้องเพิ่มเข้าไปอีกเป็น 4 ปีอะไรประมาณนั้นถามว่ามันทำได้ไหมก็คือระเบียบการเนี่ยตอนแรกเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะเป็น 4 ปีแต่ศาลก็พิจารณามาก็สามารถยื่นอุทธรณ์มาเนี่ยเหลือ 18 เดือนนะครับทีนี้เอียนโนเน่กำลังจะยื่นอุทธรณ์เนี่ยกำลังจะขอความเห็นใจจากศาลอีกครั้งนะเพื่อที่จะให้ลุ้นจะได้มาทันในเกมการแข่งขันช่วงต้นฤดูกาลที่จะเริ่มขึ้นประมาณ 19 กรกฎาคมเนี่ยก็อยากจะให้กลับมาทันกลายเป็นว่าจากที่จะลุ้นให้ศาลอนุมัติแบบว่าให้แบบว่าลดลงมาจาก 18 เดือนเหลือ ลงมาอีกเนี่ยกลายเป็นว่าจะต้องโดนเพิ่มหรือเปล่าตรงนี้โอ้โหนะสถานการณ์ของเอียนโนเน่ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงนะครับแต่ตัวเขาเองก็ยังออกมายืนยันนะครับว่าจะสู้ทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ได้ยืนต่อไปใน MotoGP เรื่องนี้จะจบลงยังไงกันบ้างก็ยังไม่แน่ใจนะครับคงจะต้อง ให้ศาลเขาพิจารณาไปอยู่อีกระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์เนาะ แล้วก็เป็นข่าวล่ามาแรงอีกเรื่องหนึ่งก็คือสนามมูเจโลที่อิตาลีครับสนามที่เป็นสนาม เร้าใจสนามหนึ่งนะใน MotoGP ทุกปีเลยเนี่ยโดยเฉพาะปีแล้วเนี่ยบี้กันอย่างมันเลยแล้วก็เป็นสนามแห่งเจ้า top speed นะฮะในบรรดา10 กว่าสนามที่แข่งกันมาทุกๆปีเนี่ยสนามมูเจโลที่อิตาลีแห่งนี้จะเป็นสนามที่ความเร็ว top speed สูงสุดมักจะเกิดขึ้นที่นี่เสมอ วันนี้มูเจโลนะครับถูก cancel ไปเรียบร้อยนะฮะ ต้องเรียกว่าในรอบร่วมๆ30 ปีที่ผ่านมานี่ไม่เคยหลุดไปไหนอยู่คู่กับรายการแข่งขัน MotoGP มาตลอดแต่คราวนี้นะครับมูเจโลหลุดไปเรียบร้อยนะฮะจะต้องไป เจอกันอีกทีนู่นนะครับปีหน้าเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ก็เหลือแค่สนามมิซาโน่มั้งที่ยังจะต้องรอลุ้นต่อไปว่าจะได้อยู่ในโปรแกรมการแข่งขันหรือเปล่าอย่างที่เราได้ทราบกันนะครับว่าดอน่าพยายามที่จะ ตัดพยายามที่จะสรุปออกมาให้ได้นะครับผมเห็นข่าวแว่วๆมาว่าทางดอน่าเขาจะทำปฏิทินขึ้นมาน่าจะประมาณไม่เกินสัปดาห์นะครับน่าจะรู้ว่าปฏิทินการแข่งขันในปีนี้แบบที่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะแบบชัวร์ๆ 100% เนี่ยจะมีสนามไหนกันบ้างก็มาตามลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทีนี้มาว่ากันต่อในเรื่องของพ่อหมอ Valentino Rossi นะฮะ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ล่าสุด เป็นไปในทิศทางบวกที่บวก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 จนจะสำเร็จแล้วล่ะ สิ่งที่ Rossi ต้องการเนี่ยแน่นอนนะครับเป็นในเรื่องของโครงสร้างการทำทีม หลักๆก็จะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ทีมงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันยังขัดกันอยู่ที่ผ่านมา เปโตนัสเองก็บอกว่าไม่อยากจะให้ Rossi เนี่ยเอาขนทีมงานมาเยอะหรอกมาสัก 2-3 คนก็พอ ในขณะที่ Rossi เองก็แบ่งรับแบ่งสู้ก็หนักใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาเวลาเขายังไงก็ตามเนี่ยจะไปแบบทีมไหนยังไงก็ตามเขาจะต้อง ใช้ทีมงานส่วนตัวเลือกเองกับมืออะไรทำนองนั้นนะครับไม่อยากจะให้ใครมาเลือกให้ดังนั้นก็เลยกลายเป็นสิ่งที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่ผ่านมาท่าทีของลาสลานลาซารีนะครับบอสคนเก่งของ SRT ค่อนข้างที่จะดุดันและเกลี้ยกล่อมนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะ บางคนถึงกับบอกว่าเอ๊ะลาซารีเนี่ยพูดแรงไปหรือเปล่าพูดไม่ให้เกียรติ Rossi เลยนะครับใน บางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นว่า ถ้าคุณจะมานี่ก็มาได้นะแต่แบบทีมเราไม่ได้ต้องการนักแข่งที่จะมา แข่งเพื่อรอที่จะเกษียณคุณก็ต้อง มีผลงานมีอะไรติดมือมาด้วยไม่ใช่มาแบบนี้อะไรประมาณนั้นซึ่ง สาวกของ Rossi หลายๆคนก็มีเคืองๆลาซารี่อยู่พอสมควรนะครับที่ผมเห็นในช่องของพวกเราเนี่ยแต่มาวันนี้ล่าสุดเหมือน ท่าทางท่าทีของลาซานลาซารี่เนี่ยจะเปลี่ยนไป มันพลิกไปพลิกมานะฮะกลายเป็นว่าในตอนนี้ลาซารี่บอกว่า จะเป็นเกียรติกับทีมของพวกเขาเป็นอย่างมากหาก Rossi จะมา retire ที่นี่หมายถึงว่าจะสิ้นสุดจะยุติ เส้นทางอาชีพเนี่ยหรือว่าเกษียณเนี่ยที่ทีม SRT จะรู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกยิ่งใหญ่มากใช่ไหมฮะ <laughs> มีอะไรใครไปกล่อมไปอะไรยังไงหรือเปล่าก็อาจจะไม่มากก็น้อยละมั้งใช่ไหมฮะสงสัยจะเป็น Yamaha Factory ไปคุยอะไรกับลาซารี่หรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับก็ท่าทีก็ค่อนข้างที่จะอ่อนลงพอสมควรแต่มันก็ดีแล้วนะครับมันดีแล้วล่ะที่มันเป็นแบบนี้มันจะได้คุยได้อะไรกันง่ายขึ้นหน่อยใช่ไหมฮะลาซารี่ก็ให้เหตุผลว่า Rossi เนี่ยไม่ใช่นักแข่งธรรมดาทั่วไปเหมือนคนอื่นๆเขา คือถ้าเป็นคนอื่นแน่นอนมันไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายหรอกนะฮะยังไงซะสามารถที่จะเสนออะไรออกไปเนี่ยก็คุยกันได้ง่ายแต่ด้วยความที่นี่คือแชมป์โลก9สมัย นี่คือนักแข่งที่ popular ที่สุดที่มีแฟนคลับ FC เนี่ยติดตามมากที่สุดในโลกในตอนนี้ใช่ไหมครับแม้ว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นไปตามอายุเป็นไปตามช่วงวัยแต่แน่นอนนะครับว่า Rossi ก็คือ Rossi เขาก็เป็นไอคอนของ MotoGP ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยรายละเอียดมันก็เลยยุ่งยากลาซารี่บอกอย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะผมมองว่าก็เป็นในเรื่องของสปอนเซอร์ในส่วนหนึ่งด้วยนะครับผู้สนับสนุนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นตัวเงินเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเคลียร์กันให้รอบคอบให้ชัดเจนให้เด็ดขาดหน่อยมันอาจจะไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นโครงสร้างเรื่องการทำทีมเพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับนั่นแหละนะฮะ ก็ต้องทำใจนะฮะดึงซูเปอร์สตาร์ไปนะฮะมันก็ จะต้องเคลียร์กันให้มันดีๆหน่อยใช่ไหมถึงจะไปกันได้นั่นแหละ ทีนี้ เพิ่งจะประชุมกันไปนะครับเพิ่งจะคุยกันไปในวันสุดสัปดาห์วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองรายละเอียดก็ ใกล้จะสำเร็จแล้วล่ะนะครับยังเหลือรายละเอียดแค่ไม่กี่ข้อลาซารี่บอกมาอย่างนั้นแล้วมีแผนว่าจะ คุยเจรจากันผ่าน video conference ก็เป็นการเจอกันซึ่งหน้านะฮะแต่แบบซึ่งหน้าผ่านทางวิดีโอเนี่ยอันนี้ผมเลยเดาในมุมมองของผมว่าน่าจะ final แล้วล่ะ นะฮะน่าจะเป็นอะไรที่สิ่งที่มันคาอกคาใจ ในวันนี้อีกไม่กี่วันนะฮะลาซารี่บอกว่าอีกไม่กี่วันมีแผนไปแล้วนะครับว่าจะวิดีโอกับ Rossi แล้วก็กับทีมงานผู้เกี่ยวข้องจะได้สรุปได้อะไรกันชัดเจนอย่างที่ผมได้ ทำรายการนำเสนอไปเมื่อ 2-3 วันก่อนใช่ไหมครับว่ายังไงซะ Rossi เนี่ยก็ จะต้องภายในเดือนนี้แหละนะจะต้องสรุปทุกสิ่งอย่างเพราะว่าถ้าเนิ่นนานไปกว่านี้มันจะเตรียมการไม่ทัน เกมการแข่งขันเนี่ยมันจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 19 กรกฎาคม ดังนั้นถ้ามันฉุกละหุกอะไรเกินไปเนี่ยมันคงไม่ดีแน่ๆนะครับเพราะว่า SRT เขาก็ต้องการที่จะให้ Rossi เนี่ยตัดสินใจมาให้เร็วสักทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงกันแน่มันจะได้วางแผนได้เตรียมตัวกันถูกในส่วนของต้นสังกัดเดิมในปีนี้ก็อย่าง Yamaha โรงงาน Factory เนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็อยากจะจัดการอะไรให้มันเสร็จสิ้นกระบวนความนะครับจะได้ เริ่มแผนพรุ่งนี้เริ่มแผนปีหน้าได้คล่องตัวกันมากขึ้นใช่ไหมครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นำมาฝากทุกคนผมก็เข้าใจนะครับว่ามันก็มีทั้งคนที่เชียร์อยากให้ Rossi เนี่ยอยู่ต่อ ขับไปจนถึงอายุ 46 เลยตราบใดที่ยังมีแรงยังมีอะไรอยู่เนี่ยเพราะว่านักแข่งรุ่นน้องรุ่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหลายคนยังล้ม Rossi ไม่ได้เลยนะครับยังตามหลัง Rossi อยู่เลยเนี่ย ดังนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆ FC Yamaha FC The Doctor เขาเนี่ยอยากเห็นอยู่นะครับอยากอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับเข้าเส้นชัยอันดับไหนก็ได้ขอให้อยู่ในสนามทำนองนั้นแต่ก็ยังมี FC MotoGP หลายๆคนนะครับบอกว่าอยากให้หยุดอยากให้ หลีกทางให้กับน้องๆรุ่นใหม่ดีกว่าไหมเพราะว่าตัวเองก็ไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากแล้วล่ะนะพิสูจน์มาจนจะบางสิ่งบางอย่างที่ Rossi ทำไว้เนี่ยผมก็มองว่า บางอย่างนะฮะย้ำว่าบางอย่างเนี่ยไม่น่าจะมีนักแข่งคนไหนทำได้แล้วล่ะนะครับเรื่องอะไรบ้างก็ไปตามค้นตามสืบแล้วกันนะครับผมใบ้ให้ประมาณนี้เชื่อว่าคนที่ติดตาม MotoGP มาเนี่ยน่าจะทราบดีนะครับว่าสิ่งที่ Rossi สร้างไว้ที่มันยิ่งใหญ่ที่มันเป็น เขาเรียกว่าสถิตินะครับที่น่าจะทำลายได้ยากเนี่ยมันคืออะไรไม่ยากต่อการเดานะฮะโอเคนะฮะ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่เม้นที่อะไรมาคุยมาสอบถามมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันหวังว่ารายการวันนี้ก็จะมีเพื่อนๆ FC ของ MotoGP ทุกคนนะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนมาร่วมพูดคุยกันเช่นเคยนะครับลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ